มาดูกรณีของคุณทอมเครือโสภณนักธุรกิจชื่อดังนะคะ
ครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรนะคะ ได้มีการแจ้งความเอาผิด เป็นกรณีของการสำแดงเท็จก็คือนำเข้าช่อกัญชาจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาในไทย
ครับ
อธิบดีกรมศุลกากรค่ะ คุณพัชระอนันตสิน ท่านเปิดเผยว่ามีการให้ตัวแทนกรมศุลกากรเข้าแจ้งความตำรวจสภ.สุวรรณภูมิเพื่อดำเนินคดีกับนายทอมเครือโสภณ
ครับ
นักธุรกิจชื่อดังหลังพบว่ามีการสำแดงสินค้านำเข้าเท็จ โดยสินค้าที่ส่งมาระบุว่าเป็นเหล็กค่ะ แต่ข้างในคือกัญชาแห้ง
ครับ
น้ำหนัก 9.5 กิโลกรัม ขอให้ตำรวจดำเนินคดีทั้งนายทอมในฐานะผู้สั่งซื้อ และดำเนินคดีกับบริษัทนำส่งสินค้าที่ทราบว่ามีต้นทางมาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีความผิดต่อกฎหมาย 2 ฉบับนะคะ ก็คือพรบกักพืช
ครับ
แล้วก็พรบศุลกากร ฐานสำแดงเท็จ อัตราโทษสูงสุดคือจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 50,000 หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ครับ
ขณะที่การตรวจสอบข้อมูลย้อนหลัง ปรากฏไปพบว่านายทอมเคยสั่งซื้อสินค้าให้นำเข้า โดยการสำแดงเท็จมาแล้ว 3 ครั้งนะคะ
ครับ
2 ครั้งแรกเนี่ยสำแดงกับด่านศุลกากรแจ้งบอกว่าเป็นของตกแต่งคริสต์มาสแล้วก็พื้นยาง
ครับ
ส่วนก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ
คุณทอมมีการอัดคลิป Facebook
นี่ฮะ เป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ บอกว่าคุณทอมเนี่ยอัดคลิปการนำเข้าช่อดอกกัญชาจากสหรัฐนะครับเข้ามาในไทยโดยบอกว่าสามารถสั่งซื้อพร้อมแสดงเอกสารการส่งสินค้าเข้ามาในไทยได้นะครับทีนี้คนก็เลยสงสัย
นะมี invoice นะ
ว่าเอ๊ะ
จะได้ไม่ต้องกลัวกันว่า
กัญชานำเข้าได้แล้วช่อดอกแบบนี้นำเข้าได้เหรอ
ก็นี่คือ bubble wrap นะตอนนี้เรามีรุ่นอะไรบ้างเนี่ยไอ้พี่
ถูกไหมฮะ กรณีนำเข้ากัญชาเนี่ยเรามีความรู้จากกรมวิชาการเกษตรนะครับเรื่องของการนำเข้ากัญชาเขาก็จะมีข้อกำหนดมาหลายข้อนำเข้าแบบไหนได้บ้างอันนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมดูที่หน้าจอนะครับผู้นำเข้าเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนที่เว็บไซต์ของกรมวิชาการเกษตรเพื่อขออนุญาตภายใน1วันนะครับนักวิจัยนักพัฒนานักปรับปรุงพันธุ์ขึ้นทะเบียนเพื่อขอการรับรองพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตรเหมือนกันประชาชนคนทั่วไป ย้ำนะฮะประชาชนคนทั่วไปต้องการซื้อเมล็ด ไปปลูกขอให้ซื้อจากร้านค้าที่ได้รับอนุญาตอันนี้คืออนุญาตนำเข้าเมล็ดนะฮะ
ค่ะ
ย้ำนะเมล็ดนะครับร้านเนี่ยจะต้องแสดงใบอนุญาตให้ผู้ซื้อได้เห็นด้วยนะครับ คุณทอมเนี่ยเมื่อวานนะฮะหลังมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นคุณทอมเมื่อวานก็แถลง
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ
เชื่อว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการกลั่นแกล้งทำให้เขาเสียหายนะครับยืนยันว่าการนำเข้ากัญชาเนี่ยถูกต้อง
ผมก็เพิ่งได้เห็นข่าวนี้พร้อมๆกับทุกคนนะครับ
ตามกฎหมายนะ
super fake news เลยตั้งแต่เห็นมา
สั่งซื้อผ่านนายหน้าที่ติดต่อกับทางชิปปิ้งมีความชัดเจนว่า
ประเทศไทยนี่มัน
ต้องการนำดอกช่อกัญชากัญชงมาใช้ทางการแพทย์ และยังไม่มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ที่บอกว่ามีการสำแดงเท็จเนี่ยยืนยันว่าตนเองเนี่ยเป็นเพียงผู้รับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ
จึงไม่ใช่ผู้ที่สำแดงเท็จนะครับ
ผมก็เพิ่งได้เห็นข่าวนี้พร้อมๆกับทุกคนนะครับ
ถูกกฎหมายทุกอย่างไม่จ่ายใต้โต๊ะ ไม่ใช้บารมี ผ่านระบบของศุลกากรทุกอย่าง เพราะพี่อยากทำถูกกฎหมาย แต่แปลกดี ไอคนที่ทำถูกผิดกฎหมาย ดันมาโดนชื่อเสียงอย่างนี้ ไอคนที่หิ้วกันมาวันนี้เต็มประเทศอ่ะ ไม่โดนสักคน หิ้วมาไม่
นี่ฮะมันก็เลยเกิดคำถามเยอะแยะไปหมดเลยว่าคุณทอมก็บอกเขาก็ยืนยันว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่เขาชี้แจงเลยเขาบอกโอ้เป็น super fake news
อ้าวถูกไหมฮะ
ใช่ไหมคะ
มันเกิดอะไรขึ้นกระทรวงสาธารณสุขให้รองปลัดเนี่ยมีหนังสือไปถึงผบ.ตร.ให้ดำเนินคดี กับคุณทอมต่อฮะ เอ๊ะ มันเกิดอะไรกันเกิดขึ้นขณะที่คุณสุประชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อและเป็นนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทย ถูกไหมฮะเพราะคุณภูมิใจไทยเนี่ยเขานำเสนอกัญชาเสรี บอกว่าการที่คุณทอมเนี่ยปล่อยคลิปนำเข้ากัญชาถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายเรียกร้องให้ดำเนินคดีกับนายทอมนะครับส่วนการนำเสนอว่านายทอมเป็นหนึ่งในทีมงานภูมิใจไทยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงทีนี้เราก็เลยตรวจสอบให้ชัดเจนขึ้นนะฮะล่าสุดเองนะครับคุณรพีพัฒน์ อธิบดีกรมวิชาการเกษตร แถลงข่าวยืนยันนะครับว่าการนำเข้าช่อดอกกัญชาเป็นสิ่งต้องห้าม คุณทอมบอกว่านำเข้าช่อดอกกัญชาใช่ไหม
อืม
นี่อธิบดีบอกว่าการนำเข้าช่อดอกกัญชาเป็นสิ่งต้องห้ามแต่อนุญาตนำเข้าเมล็ดพันธุ์กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ ยืนยันว่าไม่พบข้อมูลว่าคุณทอมเครือโสภณเคยขออนุญาตนำเข้าดอกกัญชานะครับ
นะก็ ไม่เป็นไรเราไปกันเรื่อยๆถามว่าพี่ยังจะนำเข้ามาอยู่
ยันว่าในเรื่องของการสำแดงนะครับ สำแดงไม่ถูกต้องนะครับแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของการขออนุญาตอย่างกรมวิชาการเกษตรนี่ยังไม่เห็นตามที่ท่านอธิบดีกรมศุลได้รายงานนะครับผมเข้าใจว่า มี2ล็อตแรกก็เป็นเหมือนกับ เครื่องแต่งต้นไม้คริสต์มาสบ้างนะครับกระเบื้องพื้นยางบ้างประมาณนี้ครับผมอันนี้ทั้งผู้นำเข้าทั้งคนที่ ดำเนินการเนี่ยจะต้องมีความถูกต้องชัดเจนจะมาอ้างว่า declare เป็นอย่างนี้แล้วมาอย่างนี้หรือว่าไม่รับรู้เลยว่า เขา declare เป็นอะไรผมคิดว่าถ้าเกิด ทำให้ถูกต้องตามระเบียบนะครับมันต้องมีความโปร่งใสนะครับมีความชัดเจนตรงนี้ครับ
เชื่อว่าเรื่องของกัญชาเดี๋ยววันนี้จะมีหลายหน่วยงานออกมาแถลงข่าวเพิ่มเติมนะฮะ
ใช่ค่ะรวมไปถึงคุณทอมเองนะคะเดี๋ยวรอฟังท่าทีอีกทีหนึ่ง
ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้